สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอด ลําเพลิน OFFlCAL ครับ มาทุกปีครับ หม่องนี้จะกว้าง แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าลานแตกนี่ยากครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเวทีแคบเหลือเกิน พี่น้องมาแต่เว็นเด้อครับ มื้อแลงนี่ครับ พี่น้องมาแต่เว็นครับ มาส่งทีมงานกลับอีสานครับ น่าจะขยับ นี่ครับ ข้างในข้างหลังจะเป็นเครื่องเล่นครับ พวกหวาดเสียว นี่ครับ บรรยากาศของลีโอครับ เป็นผู้จัด ผู้รับเหมาครับ แต่ว่าด้านนี้ถอยไม่ได้อีกแล้วครับ เนื่องจากว่าติดเลยครับ โอ้ย ครับ ชิงช้าสวรรค์ ไก่ผู้ใดมาหลายแท้ ครับ เต็มเลยครับ ข้างหลังนี้จะเป็นพวกรถซิ่ง รถอะไรต่างๆ เต็มไปหมด มันสิมาหันหลังใส่เครื่องเสียงเขาบัดที่นี่ โอ้ คือสิจังแท้เนาะ พ่อกูเอ้ย ฮะ ไปตามเกมมันละ เอาหากินลูก ครับ ปวดนะ เศษอาหาร โอ้ย ตะลิตนซาดเนาะ บ่มีเจ้าของเกลือ พออันใดก็กินไป ชีวิตก็บ่ต่างกับคนครับ อุปมาแล้วคือตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำมาหากินครับ แต่ก็ไคแต่ว่าเขาบ่ได้ดิ้นรน เขาหากินไปวันๆ เขาบ่ได้ดิ้นรนคือมนุษย์เฮาเนาะครับ โอ้ แสดงว่ายับแล้ว ยับออกแล้ว ยับมาพี้ตอนนี้ แสดงว่าแผงนี่ มี มึงมีแต่เยี่ยวติบัดนี้ โอ้ จังเจริญพร เจริญพร ครับ โอ้ เครื่องนี่เป็นสนามเล่น แหม จะอยู่ที่ไหนเนี่ย จะไปยังไงเนี่ย เอาเข้าไป ครับ พระประแดงอาเขตครับ มื้อแลงนี่พี่น้อง FC แฟนคลับ อย่าลืมครับ มาให้กำลังใจกันครับ มากันหลายๆ เด้อครับ ผมก่อนกลับสู่อีสานครับ ไปแล้วฮะเนี่ย โอ้ ตื่น เอามาหา อ้อม พากันมาอ้อมหากิน โอ้ย จากนี่ไปหาเที่ยงนอนได้ตัวนี้ เขาบ่มาง่ายเด้อนี่ โอ้ เปียกเอเล่มาเข้ามาเนี่ย เขาสาดน้ำใส่บ่เนี่ย
นอนได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ได้ยัดรถอีก
นี่ไหม หมายถึงว่าคนเขานอนไหม งานเขาเล่นว่าเฮามาแลงนี่
แคบ
แต่ก็คันว่ามาสนามนี่บ่ขึ้นยากกันบ่
บ่แล้วครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม โอ้ กินข้าวกินน้ำไปนี่
โอ้ย มาหอมมาหันนี่พอเลย
บ่
หน้าท่านได้ล้างอยู่
หน้ามาล้างอยู่
ครับ
เมื่อคืนนี่เฮ็ดหยังอยู่
นอน คานอนอยู่ครับ ได้ไปล้างหน้า
บ่
เนี่ย ตื่นขึ้นก็มา
นอนไสเมื่อคืนนอนไส
คือนอนอยู่บ้านเก่าครับ
บ้านเก่า โอ้
นี่มันนอนบ้านใหม่
บ้านเก่านี่คือ
บ้านเก่าปากทางบ้านเขาพานทอง
เอา บ่แม่นบ้านเมียเก่าติ
บ่ครับ
เอ้ ว่าบ้าน
เอาผัวใหม่แล้วว่ากล้าไปยันถือปืนเขา
โอ้ ตายตะลีต้นซาดแล้ว อันนี้เป็นบ้านใหม่บ่เนี่ย
อันนี้บ้านใหม่ครับบ้านใหม่
เมียปัจจุบันอยู่นี่
ครับครับ
โอ
มื้ออื่น้ก็สิกลับไป อีสานครับหาทางกินทางอีสานมื้ออื่นครับ
มื้อเมียกับหาเมียผู้อยู่อีสาน
แม่นครับ
เมียบ้าน
มีแนวอยู่ซุหม่องตัว
อืม
ครับเพราะว่าเฮาก็ เฮาเฮ็ดงานเนาะเฮาเฮ็ดงานไปเรื่อยเฮาก็มาทางกรุงเทพแหน่อีสานแหน่เฮาก็ไปหาไปสู่หม่องเพราะว่ายาม
อืม อื ม
มันจั่งบ่ลำบากนะครับมันมีของครับแม่นมันมีหม้องอาบน้ำอาบในมีหม้องหลับหม้องนอน้
บ่ลำบากเจ้าของ โอ
พักผ่อนเต็มที่เฮาก็เฮ็ดงานได้เต็มที่เด้ครับมันมีสำคัญเด้ครับสำคัญ
เออ สำคัญแม่นบ่เพราะฉะนั้น
แม่นครับที่จั่งซี้บ่มีหม้องนอนก็โอ้ยุงกัดเห็นบ่ครับมื้อวานมื้อก่อนน่ะยุงคักบ่
เออ เพราะฉะนั้นจึงฝากกับ
แม่นครับ
รุ่นน้องๆต่อๆไป
<coughs> แม่นครับแม่นครับ
ให้เฮ็ดโตคือจั่งไอ้สิทธิ์
ครับผมครับผม เฮาหาไว้ครับหาไว้หลายๆบ่เป็นหยังครับเขาเข้าใจครับ
อืม เออ
หาไว้หลายคนจะได้หาเงินช่วยกันครับ
เอามันแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
โอ
มาแต่เงิน้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ติ
หาเงินช่วยกันครับ
หาเงินช่วยกัน
แม่น เฮา
ส่วน
หาเงินผู้เดียวบ่ไหว
เออ
เฮาต้องหาเงินช่วยกันหลายคนหลายทางมาโฮมกันเอาเงินหลายๆคนมาโฮมกันมันก็สิ
โฮมไว้ไสบัดนี้
โฮมไว้นำผมนี่แหละเนาะ
เอาติโอ้คือดีแท้ว่ะ โอ้มันก็น่ะมันแคนรุ่นใดมาก็ดอกกระเดี้ยแท้
<laughs> โอ้ คุณสั่งแล้วครับคุณสั่งคุณสั่ง
โอ้คุณสร้าง
คุณสั่งครับคุณสั่ง
โอ้โพดแล้วโพดแล้ว หามาโฮมกันนำเจ้าของผู้เดียววันนี้แหม
แม่นครับสิเก็บไว้ให้
เออ
เก็บรักษาไว้ให้
เก็บรักษาไว้ให้เขา
แม่นครับ
คันย้านเงินเสียก็ไปเฮ็ดหยังก่อนบัดนี้
ใช่ครับ
คันย้านเขาเอามาไว้หลายๆแล้วหารักษาสิว่าไว้ไส
ไว้นี่บ่มีเสียครับ จากไหนยามใดก็มาเบิกเอาครับ
แม่นบ่
แม่นครับต้องทำการเบิกเด้
ต้องทำการเบิก
แม่นครับ
โอ้
เบิกก็ต้องไปเบิกในห้องพุ่นเดะจั่งสิได้เพราะว่าเงินอยู่ในห้อง
เอาเงินไปในห้อง
ครับ
อ๋อมีตู้เซฟตู้หยังบ่
แม่นครับต้องปลดซิปปลดเซฟโอ้ปลดเซฟบอกว่าปลดเซฟบอกอย่างนี้เด้ครับ
ปลดเอาดีๆปลดเซฟหรือปลดซิป
เอ้ยปลดมันซิปเซฟกับซิปมันอยู่ใกล้ๆกันแหละครับ
<laughs> เออ
ผมต้องพอมาได้สองคลิปแล้วมาทันนี่
อ๋อนี่ได้สองคลิปแล้ว
แม่นครับ
ลงไปเรียบร้อย
ลงเรียบร้อยแล้วครับคนเบิ่งได้100แล้ว
อ๋อ เอา
14 นาที10 20 นาที150 คน
อืม เอาอยู่เว้าอยู่นี่เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนแต่เนี่ย
ก็เอามาสอกกับมันสิออกนะครับสอกนั่นใดก็ได้บอกนั่นนะครับเนาะ
เออ
เออสอกนั่นอื่นก็บอกนั่นนึงสอกนั่นใดก็บอกนั่นนะครับ
แต่ เอาบ่คิดติว่าลูกเมียเจ้าสิเบิ่งคลิปข้อย
เบิ่งกับแล้วแต่เพิ่นล่ะครับเพราะว่าเงินมันใส่มันบ่ขาดไว้ใส่มันบ่ขาดเด้ครับ
เอาติ
แม่นครับมันมาเข้าหมู่บ้านกับส่งมาขอ
อ๋อ เอออันนี้คือปัจจัยหลักเลยคือเงินห้ามขาด
ครับขออ้าวไป 500แน่ก็ให้
อ่า
300แน่ก็ให้ไป
อืม
เอามาถามเหตุผล
อ๋อโอ้เป็นภรรยาที่สุดยอดมาก
ให้เงินเจ็บกับบ่เจ็บเด้
อ่า
บ่เจ็บหมายผมเจ็บ
เอาบ่
แม่น
พออยู่นี่แสดงว่าเงินสดอยู่นำเจ้า
เงินอยู่
ยอดเงินอยู่นำเจ้า
นำผมหมดครับ เพื่อจะใส่เพิ่นก็ขอเอาจังซี่ครับผมเก็บเงินบ่อยู่เพิ่นให้ผมเก็บให้ครับ
อืม เก็บเงินบ่อยู่
แม่น
หาเงินเก่งบ่เมียเจ้า
หาเก่งกับเสียงมาใส่เห็นมาเต็มหลังตู้เย็นมา <laughs> น้ำขางน้ำคือมัน
<laughs>
<laughs> ใส่บ่อ้วนขึ้นไปซอกหาเงินเก่งคือหยังนี่
สุดยอดอะ คลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับเว้านัวหัวม่วนกันครับผั
เออสวัสดีคร บ
ม